สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ ตอนนี้ครับ พัสดุ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ฝาตบ แล้วก็จะเป็นแมทกับล้อ ที่เรา เห็นเสียงไหมครับกำลังให้ช่างไก่เขายิงทรายให้อยู่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ รถรองเท้ามันต้องใหม่นะครับอย่างนี้นี่อันนี้งาน ของใหม่ๆสวยๆเลย ครับพาไปดูยิงทรายข้างนอกไป เป็นไงบ้างกาย ทรายเปียกไปหน่อยไหม
สายเปียก
นี่ครับกล้องมาดูครับ นี่ เห็นไหมครับ ผิวอะไรต่างๆเดี๋ยวมันโดนยิงมามันก็จะงาย ใหม่กริป แต่พอไหวอยู่นะ
ไหวไหวพี่แต่ช้าหน่อยพี่
อ่ะ ดูเรื่อง ระหว่างล้ออะไรไอ้ชิมานี่ นะครับเดี๋ยวปล่อยไว้หน้าที่ช่างกายแล้วเดี๋ยวยังไง เสร็จแล้ว จัดการทำสี ครับหลังจากที่ไซโกะทิ้งงานไว้นะครับนี่ผมตามมาพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับวิธีการยิงทราย แล้วก็พ่นสีแล้วก็จัดการ clear coat อีกทีหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ล้อจากที่เก่าๆที่เราไปเอาที่สุสานมา กลับมาใหม่แล้ว เดี๋ยวรอเซ็ตตัวสักพักแห้งแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ยางนะครับ ทิ้งพรุ่งนี้ดีกว่านะ วันนี้ไม่น่าจะทันนะครับเดี๋ยววันนี้หางานอย่างอื่นทำไปก่อนไป ทิ้งไว้ก่อนครับ ของที่เราได้มาเพิ่มเติมนะครับ จะมีในส่วนของอันนี้ นี่ครับ ตัวมือเปิดในนะครับนี่ อันนี้เราใช้ของมินิหรือว่าออสติน 1300นะครับเพราะว่าเป็นตระกูลรถอังกฤษเหมือนกันบล็อกมันจะเข้าได้พอดีครับนี่ แล้วก็อันนี้ คือป้ายบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ อันนี้ นี่ อันนี้เป็นของจากัวนะครับแล้วเราก็มียางมีอะไรมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวเรา จริงๆแล้วพวกเนี้ยมันจะมีพวกสักหลาดกันฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเราใช้วิธีแปรงเอานะครับนี่ ใช้อันนี้แปะเข้าไป แล้วก็ ติดเข้าไปที่ตำแหน่งปึ๊บนี่ เดี๋ยวแต่งนิดนึงนะครับนี่เราก็จะได้ ป้ายบอกตำแหน่งเกียร์ที่กลับมาเหมือนเดิมละ แล้วก็ของที่เราได้มาเพิ่มเติมนะครับนอกจากพวกนี้แล้วเหลืออันนี้นะครับนี่ที่สั่งมา ดูด้านนอกกันครับ ไก่แกะนี่นี่ไปเอามาจาก ที่ร้าน ที่เราทำตัวโลโก้ลายเซ็นไว้นะครับนี่
นี่ลายเซ็น
นะครับชัดเจนจะวางเรียงอันเนี้ยเราตัดเป็นสแตนเลสมันจะมีตัวฟิล์มหุ้มมาด้วย นี่นะครับ3จุด แก้มหน้า2ข้างแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งไกล เรียงตัวอักษร ที่เรา ซันบีม2ชุดหน้าหลัง ก็อีกเทคนิคหนึ่งที่เราบอกว่าถ้ามันไม่มีจริงๆแล้วเนี่ย คงต้องใช้วิธีนี้แล้วแหละ ทำการไปทำมา ให้เรียบร้อยแต่ว่าเราคงติดตอนที่รถขัดสีชวีวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราเก็บงานทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน ขออนุญาตเปิดพัสดุ
เปิดพระอบ
นี่อันนี้กายเราใช้ เป็นของ ไวเลียวน่านะครับลูคัส
ไม่เอามาจากมินิอ่ะพี่
อังกฤษ จริงแล้วไม่ใช่หรออันนี้เบิกจากมินิสแปร์มาเราอยากได้ ให้มันกลับมาเป็นอังกฤษเหมือนเดิมอุ้ยโอ้โหนี่น้ำหนักดีด้วย ของพวกมาร์กเลยเนี่ย
น่าจะเป็นของมาร์ค
แก้วเลยนะ ไก่เอาให้กล้องดูหน่อย
นี่นะครับ
ครับ เบิกมาจากมินิสแปร์นะครับ เอาละครับใกล้เคียงความจริงขึ้นทุกที เหลือล้อที่ต้องไปพ่นแลกเกอร์เคลือบแล้วเดี๋ยววันนี้เอาไปใส่ยางนะครับ ก็ฝาตบล้อค่อยใส่ทีหลังยังเหลืองานช่วงล่างที่เรายังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยว ต้องขับไปที่ร้าน NJ Modify นะครับให้เขาเก็บงานช่วงล่างให้เราใหม่อีกนิดนึง ระหว่างรอแลกเกอร์ล้อแห้งไกล นี่ครับของมาส่งแล้วครับ
ปัดน้ำฝน
นี่ น้ำฝนนะครับ อันเก่าที่เราใส่ไปเนี่ย อันเนี้ยเราไปบอกว่าเราใส่แค่หัวมันนะครับ ตอนนั้นคิดว่าไม่น่าจะแปลงอะไรได้แล้ว ก็เลยย้ำเข้าไปก่อนแต่อันเนี้ย เดี๋ยวเราต้องปรับตำแหน่งหน่อยใช่ไหมไกล
ปรับตำแหน่งให้เอียงเพราะตอนนี้มันมาตรงซึ่งมันไม่สามารถ
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเลื่อนนะถูกปะ
นะฮะ
เลื่อนเข้าให้ระยะมันได้ ก็อันเนี้ยต้องบอกว่าถ้าทำ ควรจะใช้เป็นของพวกรถตระกูลอังกฤษนะผมว่าอย่างน้อยๆมันปรับแต่งกันได้นะ แต่มันจะสามารถลงกันได้พอดีแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาต ไปจัดการพวกใบปัดพวกอะไรทำความสะอาดลอกสีให้เรียบร้อยก่อน อยากให้ฟิลมันเงาๆหน่อยนะไกลนะ เดี๋ยวงั้นพี่หมอไปจัดการนี่ก่อนละ
งั้นเดี๋ยวผมดูตรงนี้
ฝากใส่ทีโอเค นี่ครับหลังจาก ทิ้งให้ช่างไกลเขาใส่ตัวมอเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาจัดการ ในส่วนของพวกก้านปัด ดีกว่า ขั้นแรกเลยก็ต้องลอกสีก่อนที่บอกนะครับการใช้น้ำยาลอกสีหรือว่าอะไรต่างๆ save ร่างกายหน่อยก็ดีนะครับใส่ถุงมือใส่อะไรให้พร้อม แสบนะครับแล้วก็คันด้วยแล้วก็การเปิดกระป๋องน้ำยาลอกสีก็ควรระวังนะครับมันมีแรงดันเจาะก่อนนะครับไม่งั้นมันจะพุ่งใส่ตาเอา ครับ ครับไอ้เจ้าตัวปัดน้ำฝนนะครับมันไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับขนาดจากอะไหล่ที่เราซื้อมารถมินินะครับเป็นของมินิ เอามาปรับใส่กับซันบีมต้องอาศัยเครื่องมือนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะบานตัดแล้วบานหัว เพื่อเอากลับเข้าไปให้มันพอดีช่อง งานบางอย่างมันต้องอาศัยการดัดแปลงกันนิดนึงนะครับ thank you นะ โอเค นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอากลับไปใส่ โอเค นี่ครับ ขั้นตอน ทุกอย่าง มันจะเป็นรายละเอียดกระจุกกระจิก นะครับเราค่อยๆไปกันทีละส่วนนะครับ เราก็จะได้งาน ที่มันสมบูรณ์นะครับ อันนี้จริงๆแล้วถ้าไม่ติดสักหลาดก็ได้นะแต่ว่า เราคิดว่ามันน่าจะเนียน ครับ เดี๋ยวจัดการทำให้มันสนิทนึง เดินทาง เดี๋ยวเรา ไปร้านยางกันดีกว่าครับ ยางใส่กลับเข้าไปให้เรียบร้อย เดินทาง เดี๋ยวฝาตบค่อยเอามาใส่ ไปจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อน ครับถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกซีรีส์ยางกันดีกว่าครับ เราเลือกยางใหม่เป็นสเปคนี้เลยนะครับ185 65 14นุ่มๆใส่กำลังดี ไปร้านนอกครับ นี่ครับเราใส่ spacer ไปข้างละ2แผ่นนะครับ เพื่อที่ให้ล้อขยับออกมาให้มันดูเต็มซุ้มหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะหุบเข้าไป ไม่งั้นถ้าไม่ใส่เนี่ยล้อหุบเข้าไปไม่พอน็อตมันยาวอีกทำให้เราต้องเปลี่ยนน็อตให้เป็นน็อตหัวทะลุนะครับ แต่อันเนี้ยใส่ได้ นี่ครับเราจะขอพี่เขาดู ให้ใส่น็อตทะลุไปก่อนนะครับเพื่อดูระยะว่าเราไม่อยากให้หน้ากับหลัง มันกลายเป็นอย่างนี้นะครับต้องให้มันเสมอกันรถมันถึงจะสวยนะครับ แต่ใส่เสร็จปั๊บเอารถลงก่อนแล้วเทียบดูก่อนถ้าโอเคเราค่อยลุย นี่ครับสภาพช่วงล่าง อาจจะต้องมีการบูรณะกันอีกนะครับหลังจากการเช็คทุกอย่างแล้วตอนนี้เรามาตั้งศูนย์เช็ควงล้อเช็คอะไรก่อนเดี๋ยวเรากลับไปที่ พี่น้อย NJ อีกทีนึง เพื่อที่จะโมพวกนี้กลับไปให้มันใช้งานได้ดีที่สุดครับ นี่ครับเราตั้งศูนย์มุมเลี้ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอพี่เขาตั้งมุมอะไรอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเอากลับไป โมช่วงล่างเราต่อดีกว่าครับ ไปเดินทางฝนจะตกแล้วด้วย ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรากลับมาจากร้านยางเราเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราขับมันมีเสียงดังกิ๊ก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  เมื่อวานได้ลองมุดดูแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวเพลากลางนะครับมันไปสีกับสายเบรกมือเดี๋ยวขออนุญาตจัดการมันให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปทำช่วงล่างนะครับ ไปด้านล่างครับ สภาพคงดูยากหน่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไร นี่ครับจุดบริเวณที่มันสีกันเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันขูด จนไอ้นี่เป็นรอยที่เราเห็นได้ชัดเลย อันนี้เรา เอา cable tie รัดไปชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อให้มันหลบ เจ้าตัวเพลากลางให้ได้ก่อน ไป ร้อยเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ เอาละครับเดี๋ยว คง ต้องทิ้งไว้ที่นี่ก่อนนะครับเพื่อ เช็คช่วงล่างเช็คอะไรให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะไปใส่องค์ประกอบอย่างอื่นต่อนี่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับใช้ของมินิเอามาแปลง ไป นี่ครับมหากาพย์นี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถที่อะไร หรือว่าอะไรต่างๆไม่มีแล้วทุกอย่างต้องใช้การดัดแปลงต้องใช้การ custom ที่เป็นลักษณะ เฉพาะตัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงไปพบกัน วันนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ารับรองว่ามันจะเฟี้ยวออกไปวิ่งเล่นกันได้แน่นอน